อ่า
เป็นจั่งใดตัดถิ่มเสียดายคักบ่
เสียดายเนาะตัดถิ่ม
มันออกตัวเก่าเนาะ
ออกแต่แต่ตัวเก่า
อืม
แม่ดวงเลยบ่ได้เงินนำเขาซ้ำ
หมอเป่าก็คือไปตัดออกเหรอครับแม่
ไปตัดออกสองหก
เพิ่งหลุดใช่ไหม
เพิ่งรุดงวดนี่สองหกสองสี่ตัดออกเบิด
กี่งวด กี่งวดหลุดครับแม่ที่เดินดีมาขนาดนี้ครับ
สี่ห้าหกงวดเนาะ
หกงวดหลุดหนึ่งงวด
หกงวดรุดงวดหนึ่ง
หลุดเพราะเราไปตัดออก
ไปตัดออก
มันหลายตัว
มันหลายโตกับว่าสิเฮ็ดให้มันน้อยลืง
อ มครับ
เออมันตัวเก่าเนาะแม่
มันเอาไปตัดตัวมันออกออกซะบาดนี้
ครับก็คือขอดังเลยไหมเห็นปะอยากดังเลยใช่ไหมแม่
อยากดัง
เออ
<laughs>
นั่นแหละอยากดังนะแม่ดวงนะครับผม
เสียดายเนาะ
เสียดาย
จะเกิดสักหน่อยแต่โดนโดนคุมกำเนิดซะนี่
อืม
ถ้าบ่ตัดก็ทั้งบนทั้งล่าง
อื
อืมว่าจะเกิดสักหน่อยเนาะไปตัดออก
ม เลขมันบ่
ตัดออกว่าสิให้มันน้อยลง
เป็นตาออก
เอา
งวดนี้อย่าตัดเด้อ
งวดนี้บ่ตัด
อืม
เอาเต็มสูตรเลย
เต็มสูตรเลย
สูตรนี้ที่ว่าอั่นเขามาเอากันเบิดบ้านบ่ตะกี้นะถือถือสู้งวด
สูตรอันถือเบิดบ้าน
อืม
สูตรนี้นั่นเสียดายแห้งมาจนปวดหัว
จนนอนไม่หลับเลยเหรอไหมเอาง่ายๆ
นอนบ่หลับปวดหัว <laughs>
<laughs>
แต่สั่นก็เทิงบนเทิงล่างเลยตัดออกตั้งสองสี่สองหกเนาะ
ครับผม
ว่าเสียมันหน่อยลงกว่าเก่าว่าสั่น
ก็ ก็มี เอฟซี ทักหานะครับผมยังตามแม่ดวงอยู่เหมือนเดิมครับบางหกงวดที่ผ่านมาคือเขาได้โชคด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะหลุดก็ว่าหลุดเนาะแม่เนาะ
รุดก็ว่ารุดเนาะ
เป็น ครับเป็นธรรมดานะครับมีเข้ามีหลุดถ้าเข้าทุกงวดมันก็โอ้ยรวยกันแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะเฮาก็บ่จักคือกันเนาะ
ครับ ครับผม
มื้อนี้มา มาสวนแม่ดวงอันมาดูสวนมาเก็บเห็ดบวกมื้อเช้าได้เห็ดบวกหลายแม่นบ่แม่
มา สวนมา มื้อเช้าก็ได้เฮ็ดปวก
ยามเห็ดออกเนาะสิบ่ถือกอยู่บ่ได้เห็ดบวกหมู่บักใหญ่หนึ่งมื้อเช้าก็ได้โชคดีอยู่เด้
สิบ่เข้าอีกอยู่บ่งวดนี้
อืมคนดวงดีเข้าป่ากับพ่อเห็ดคือว่าพันดีบ่นี่
ฝันว่าอั่นฝันว่าได้กินมีคนเอาหยังมาให้กินได้กินอิ่มแล้วนะ
อืม สิบ่เข้าบ่สูตรนี่
งวดว่างหันฝันว่าได้เกี่ยวข้าวฝันว่าได้กินทุเรียนเนาะ
อืม
งวดนี้ฝันว่าไปงานจักแม่นงานเรือนไผบ่รู้แต่ว่าได้กินอิ่ม
บ่รู้จักเรือนเขา
บ่รู้จัก
เขาเลี้ยงบ่
เพิ่นแต่งข้าวแต่งน้ำมาเลี้ยงกินอิ่มงวดนี้สิบ่เข้าอยู่บ่
อืม
ลองเบิ่งงวดนี้
แก้มือ
แก้มือใหม่
ครับหกงวดหลุดหนึ่งงวดนะแม่เนาะ
จ้า
ถ้าไม่ตัดก็ไม่หลุดเด้เสียดาย
ครับ อืม
มันโตเก่าคือว่าเนาะ
มันมันตัวเก่าก็เลย
อืม
ตัดออกว่าให้มันน้อยลง กว่าเก่าตัวใดมันออกแล้วก็เลยตัดตัดออกน่ะนะ
อืม
ครับ
อืม
มันก็เลยมาออกตัวตัดซะบาดนี้
อืมรอบนี้จะไม่ให้พลาดเลยนะแม่เนาะ
จ้า
หกงวดหลุดหนึ่งงวดถือว่าเดินดีอยู่นะครับผม
งวดนี้สิปล่อยสองตัวหรือสามตัวก่อนค่ะ
งวดนี้ปล่อยสามตัวก่อน
เคยถือสามตัวบ่แบบมันเข้าสามตัวเลย
เคย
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 ตรงหรือโตดปะเนี่ย
ตรง
อื
สูตรนี้
ม
สูตรนี้จะส่วนมากสามตัวเหรอครับ
ตรง ส่วนมากสิสามตัว
อืมสถิติเก่าก็คือสามตัวกี่งวดแม่
สามตัวนั่นสี่งวด
อืมสถิติเก่านะ
สองสองตัวนั่นสองงวด
อืม
งวดนี้รูดงวดที่แล้วรูด
หลุดนะครับ
เสียดาย
งวดนี้จะเป็นตัวที่ว่าชอบพิเศษบ่ค่ะคาดออกมา
จ้า
มีเด็กวิ่งเด็กเด่นบ่
บ่วิ่ง
อืม
จับหลุด
บ่วิ่ง
ไม่มีวิ่ง
เอาเลย
อื
<laughs>
ม
บ่แลนแลนมันเมื่อย
โอ
ตามตัวมีตัวใดแน่ค่ะ
้
ห้าศูนย์หก
ค่ะ
หกเก้าสองกับสี่หนึ่งสาม
เอาหาศูนย์เก้านำเลยเนาะเพื่อมันปีนหัวเนาะ
จ้า
การผ่านไปเชื่อตัวเก่าก็ออกดิเห็นบ่ว่าหั่น
สูตรนี้ เคยถูกมาสามตัวสี่งวดติดใช่ไหมครับคุณแม่
สามตัวสี่งวดติด
แต่งวดเมื่อกี้เรามันหลุดใช่ไหมฮะ
รุดงวดที่แล้วนี่ละ
อืมก็คือว่าหกงวดหลุดแค่งวดเดียว
จ้า
ก็ถือว่ายังเดินดีอยู่นะแม่เนาะ
จ้า
ครับฝันก็คือฝันได้กินได้อยากได้กินอิ่มเนี่ยเนาะ
ฝันได้กินฝันแต่ได้สิ่งใดของน่ะนะ
ครับ
อืมนอนบ่หลับนี่คือเก่งศูนย์บ่ที่ว่านอนบ่หลับนี่
นอนบ่หลับปวดหัวเก่งสูตรอยู่วันมือวันคืน
โอ้
โอ้ <laughs>
คือน้ำเลขหลายว่าติ
ตื่นมาก็ปวดหัว อันจักเอาตัวใดจับใส่ตัวใดดีเนาะอยู่ซั่นแหล้ว
ครับ
อืมเลขมันหลายแต่ว่าเราต้องมาคัดเอง
เลขมันหลายเขามาจับเขาต้องมาจับเอาสิบห้าตัว
โอ้
มาจับใส่กัน
บนหรือล่างแม่สิบห้าตัวนี่
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างกลับด้วยไหม
กลับ
อืม
เขาต้องมาจับใส่กัน
มันก็เหมือนมันจะหลายหางนะแม่เนาะ
จ้า
เราก็เลยตัดออกมันก็เลยหลุดไปตัดตัวที่มันออกกันหลุด
อืม
ออกเอ้ยเออใช่
หกสองแม่
ตัดตัวมันถือออก
ใช่ตัดตัวที่มันถูกอะออก
คือว่ามันเคยออกดูเนาะ
อืมมันออกดูก็เลยตัดออก
อืมตัดแม่นเหลือเกินเออ
เพราะเพิ่นว่าเด็กดับเด็กดับเนาะตัดตัวดับออกมาออกตัวดับ
อืม อืมกองสลากมันไม่ดับใช่แม่ทีนี้
อืม
<laughs> ก็เลยทีนี้ก็ไม่ต้องตัดแล้วเนาะ
แล้วแต่สิหมุนใส่
บ่ตัดเอาเต็มเลยบัดนี้
เอาวงกลมเอาตัวที่ชอบ
เอาวงกลมเอา
เอาวันนี้จะปล่อยสามตัวก่อนเนาะแม่เนาะ
อืมบ่ทัน
จ้ะ
ครับผม
ทับสองตัวกำลังนอนบ่หลับอยู่
อืมคลิปคลิปนี้จะเป็นคลิปสามตัว คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปสองใช่ไหมครับแม่
แม่นจ้ะ
เอาขอดูหน่อยครับผม
คลิปนี้เอาสามตัวก่อน
เออสามตัวไปก่อนเนาะ
สามตัวสูตรหมอเป่า
ก็บ่หลายหางดอกสามหาง
ครับ
หาง
กันด้วยก็สี่หาง
หางหางหนึ่งกันซื่อๆ
ศูนย์หก
บ่เน้นแม่นบ่แม่
บ่ฮะบ่ทันเน้น
ขอดังในท้อนะแม่เนาะ
เดี๋ยว
แตกสามตัวเนาะได้เงินกลับอุบล
อืม
แตกสามตัวอยากดัง
อยากดัง <laughs>
เออ
เฮ็ดยังไงจะได้ดังเหมือนเขาใช่ไหม
ขอดังน้ำโมแน่
<laughs> แคปไว้นะครับ เอฟ ซี ครับผมมีห้าศูนย์หก หกเก้าสอง สี่หนึ่งสามกันคือห้าศูนย์เก้านะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะเป็นสูตรคำนวณที่คุณแม่ได้มากับคุณตาที่ท่านเสียแล้วนะครับ มาทำสูตรเอานะ ขอวางก่อนก็ได้คุณแม่
สูตรหมอเป่า
ครับ ก็คือสมัยก่อนนี่คือท่านท่านให้ไว้ก่อนเสีย ใช่ไหมครับแล้วเราไปเจอโดยบังเอิญ
เพิ่นเพิ่น เพิ่นเอาไว้ในตู้นะ
ครับ
แต่กี้ก็บ่ได้สนใจ
อืม
บ่ได้มาเฮ็ดทางนี้บ่ได้สนใจ ก็เลยเมื่อ
อืม
ที่ที่จะฝันเนาะ
บ้านเมื่ออั่น เมื่อซอกเบิ่งก็เลยไปเห็นของเพิ่นนะก็เลยเอามาลองเบิ่งมันได้เบิ่งมันเข้าสามสามโตตรงมานี่สี่งวดเนาะ
อืมสามตัวตรง
ก็เลยเอาลองมาเฮ็ดเบิ่ง
ครับ
ก็เข้าสองตัวบนล่างสองงวดเนาะงวดที่สามนี่หลุด
ก็คือแม่ทำมาสองงวด เข้าทั้งสองงวด
จ้ะ
มันหลุดงวดที่สามใช่ไหมครับ มันจะเข้าสองตัวใช่ไหมของคุณแม่เนี่ย
มันสิเข้าสองตัว
อืม ก็ลองงวดนี้นะแม่เนาะ
ลองเบิ่งงวดนี้ลองใหม่แก้ตัวใหม่
สามหางนี่ชอบชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมแม่
มักสี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสามมีวงกลมไหม
มักสี่หนึ่งสาม
หรือว่ามันมีแค่สามหางเองอะเนาะ
จ้ะ
ขอปากกาหน่อยครับผม ให้แม่วงกลมให้หน่อยเอาแม่วงกลมให้หน่อยแม่เอา เอฟ ซี ได้เห็นไปพร้อมๆกันสี่หนึ่งสามนะครับ
มักสี่หนึ่งสาม
ครับผม นี่นะครับ แนวทางของแม่ดวงนะครับ หมอเป่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งเนี่ย
พอปะ
แคปไว้นะครับผมแคปไว้เลยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องแล้วก็แม่ดวงด้วยนะครับผมขอบคุณแม่ดวงนะครับสำหรับแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชม